สวัสดีค่ะ วันนี้ลงมาแต่เช้าเลย ลงมาตั้งแต่ตี 4 ตี 4กว่าๆยังไม่ถึงตี 4 5 นาทีซะด้วยซ้ำที่ลงมาเร็วนั้นเพราะว่ายังไงยังไงเห็ดที่มาเก็บนั้นก็ต้องเปิดแฟลชเก็บอยู่ดี และอีกอย่างหนึ่งสายๆฝนจะตกค่ะ สนุกดีนะ ลงมาตั้งแต่เช้ามืดเนี่ยสนุกค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีหมาน้อยมาด้วยไม่กล้านะคะ เอาลงดีกว่า มันไม่มีคน มันหายใจลำบากค่ะ ที่เอากล้าเอามือแตะหน้ากากนี่เพราะว่ามันสะอาดนะคะ อยู่บริเวณนี้มันปลอดเชื้ออยู่แล้ว คิดว่าปลอดเชื้อค่ะ เขาจะบอกว่าอย่างในหลุมรถ subway เขาก็จะประกาศเลยนะคะ ประกาศเป็นประกาศด้วยเสียงแล้วก็เป็นตัวหนังสือด้วยเขาบอกว่า อย่าเอามือแตะหน้ากากจนกว่าจะล้างมือแล้วค่ะเขาเพื่อความปลอดภัยของท่านเขาว่าอย่างนี้ค่ะ ดังนั้น ถ้าหากออกไปข้างนอกนะคะ อย่าเอามือมาแตะหน้ากากเหมือนที่ทำอยู่นี่นะคะ ที่กล้าแตะนี้เพราะว่าถุงมือนี้สะอาดค่ะ เห็ดที่มาเก็บเมื่อเช้านี้ ทุกเช้าที่ลงมาเก็บเนี่ย จะเก็บ เอาลงดีกว่า มันไม่ถนัดเลยค่ะ พอพูดแล้วมันจะหลุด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 อยู่เรื่อย ดึงขึ้นนิดนึง <laughs> เห็ดที่มาเก็บในแต่ละวันเนี่ยจะเก็บดอกที่โผล่พ้นเศษไม้เศษดินที่กลบเอาไว้ แต่ก็คือบางวันก็มากบ้างน้อยบ้าง แต่ยังดีนะคะ ขนาดที่ว่าเห็นเห็ดแค่ดอกเดียวนั้นก็ดีใจแล้ว เพราะว่ามันเป็นความสุขของคนแก่ในต่างแดน แต่ละคนนั้นก็หาความสุขใส่ตัวแตกต่างกันไปนะคะ ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ ก็จะต้องเดินหาอะไรทำรอบๆอพาร์ตเมนต์นี่แหละค่ะ ก็ยังนับว่าดีที่มีทั้งเห็ดทั้งผักต่างๆ แล้วก็มีหน่อไม้ ส่วนดอกไม้นั้นไม่ต้องพูดถึงเลยเยอะมากๆเลยค่ะ ดอกไม้เยอะจริง ๆ วันนี้เห็ดที่เก็บมาอ้าวคนละถุง อยู่ตรงนี้ค่ะ คนละถุง <laughs> นี่ค่ะ ต้องใช้ถุงเนี้ยใส่ อันนี้เป็นผักหญ้าส้ม ที่พี่ๆน้องๆในต่างแดนนำไปใส่แกงเห็ดหญ้าส้มนี่รู้จักตั้งแต่ตอนอยู่upstate แล้วค่ะ เพื่อนฝรั่งเขาบอกว่า อันนี้เป็น sour grass เขาว่าอย่างเงี้ยมันจะอยู่ติดสนามเลยนะ คนชนบทในที่นี่นะคะเขารู้จักค่ะ เขาจะรู้จักหญ้าส้มเนี่ย มันจะเกิดอยู่ตามสนามเหมือนกับ นึกไม่ออก เหมือนกับหญ้าแห้วหมูบ้านเรามั้งค่ะ ทีนี้ ก็มาดูว่ามีอะไรบ้าง ไม่ใช่สิ ว่ามีกี่ดอก ที่เก็บมาเนี่ยค่ะ ส่วนมากจะเป็นดอกแบบนี้ ที่เป็นดอกแบบนี้ เอาไว้นานกว่านี้ไม่ได้ เพราะมันเคยมีคนมาเขี่ย แล้วก็คือสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้ แต่คนที่เราสงสัยอาจจะไม่ใช่ และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเก็บ ถ้าเขาเก็บน่ะไม่ว่าเลย แต่นี่เขี่ยกระจัดกระจายเลยค่ะ ดอกขนาดนี้กำลังสวย แต่ที่อยากเก็บนั้นคือให้โตโตโตประมาณสูงประมาณเนี้ย สวยมากเวลาเดินมาแล้วเห็นนะคะสวยจริงๆ เป็นคนที่ทุกวันเนี้ยผูกพันกับเห็ดถั่วซะแล้วค่ะ นี่ดอกนี้จะเป็นขาใหญ่ ขาใหญ่อันนี้ขาเขาเล็ก ดอกขาใหญ่เนี่ย ถ้าโตเนี่ยดอกโตมากค่ะ วางไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็คิดว่าไม่มีใครเดินมานะคะ นี่ ส่วนดอกเนี้ยแตกกลีบดอกแตก นี่ค่ะ นี่ ดอกกำลังสวย สักวันหนึ่งจะออกจากบ้านแต่เช้ามืดแบบนี้ แต่รถ subway เขาจะเริ่มบริการหลังจากตี 5นะคะ ตี 1ถึงตี 5เนี่ยเขาจะปิดสถานีทุกสถานีเลย เพราะเขาจะทำความสะอาด ทำความสะอาดแบบดีเลยนะคะ ก็จะลองออกตั้งแต่ตี 5แล้วก็จะไปป่าอีกป่าหนึ่งที่เจอเห็ดหลินจือดอกแรก ไม่ใช่หลินจือหมื่นปีที่เจอดอกนั้นนะคะ ดูเนี่ยค่ะ ดอกเขาหลุด เพราะว่าดอกง้างออกหลุดเลย ปกติรถ subway และรถบัสในนิวยอร์กซิตี้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ดู น่ารักไหม วันนี้เป็นเช้าวันเสาร์ ทำไมคนยังไม่มาก็ไม่รู้ ต้องมองซ้ายมองขวาเพราะว่ามันจะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังกำลังทำคลิปเห็ดอยู่ ช่วงนั้นเห็ดมีแต่ดอกโตๆ ทำคลิปเห็ดอยู่แล้วเขามายืนดูอยู่ข้างหลัง ไม่ห่างเท่าไหร่กับหมาเขา วันนั้นไม่ได้เอาหมาตัวนี้มาด้วย ถ้าเอาหมาน้อยมาด้วย รับรองจะรู้ว่ามีคนยืนดูอยู่ค่ะ ต้องขอโทษอีกทีหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นคือพอวันนั้นแล้วพอวันรุ่งขึ้นค่ะมาทำคลิปเห็ดอีก ดอกโตๆที่กลบไว้หายหมดเลย เกือบ 20 กว่าดอกหายเกลี้ยงเลยค่ะ ก็เลยสงสัยแกวันหลังเจอแก แกบอกว่าแกไม่ได้เก็บ และหลังจากนั้นก็ไม่มาเก็บอีก แสดงว่าเก็บไปแล้วล้างไม่เป็น แล้วก็กินไม่เป็นค่ะ นี่ นี่ค่ะ ที่แน่ๆช่วงนี้เห็ด Chicken of the Wood หรือเห็ดเนื้อไก่ฉีกเกิดแล้วแน่นอน เพราะปีที่แล้วก่อนจะกลับไทยน่ะ ไปเจอค่ะ ไปเจอที่ในป่าที่เจอเห็ดหลินจือหมื่นปีนั่นแหละค่ะ แล้วพอกลับไทยพี่ที่เดินป่าเห็ดด้วยกัน แกก็ส่งคลิปเห็ดเนื้อไก่ฉีกไปให้ แล้วบอกว่าพี่ไปดูอีกทีสิ พี่บอกไม่ไปแล้ว เพราะว่าตอนนี้คงเน่าไปแล้ว นี่ ดอกโตโต สวย หลายคนอาจจะไม่ชอบเห็ดถั่ว อาจจะคิดว่าลักษณะหน้าตาไม่สวย โอ้โห แต่อร่อยนะคะ อร่อย ต้องปัดหน่อย น่าหลุดลงอยู่เรื่อยเลยค่ะ น่ารำคาญ มันยุ่งยากจริงๆค่ะ ตั้งแต่ที่ระบาดอยู่เนี่ย ยุ่งยาก ออกมาข้างล่างแล้วค่ะ ขึ้นไปข้างบน ต้องอาบ ต้องซักหมดเลย ด้วยน้ำร้อนด้วยนะคะ ยุ่งยากมาก แล้วเจ้าหมาน้อยเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยไปหลบเลย เพราะว่าตอนเดินเนี่ยหมาน้อยชอบ แต่ตอนไปอาบน้ำเนี่ยค่ะ อาบแบบน้ำร้อนๆเลย ยังมีอีกนะคะ นี่ นี่แหละค่ะ ความสุข อย่างเศษดินที่ติดมากับขาเห็ดเนี่ย ขูดขูดขูดออก แล้วก็ล้างน้ำแรกเอาไปรดต้นไม้ อุ้ยงามมากเลย ทูนกอเท่าเนี้ย โอ้โห ทูนกอเบ้อเริ่มเลย แล้วใบงามด้วยค่ะ ทูนน่ะ นี่ วันนี้อากาศจะร้อน แล้วก็ฝนจะตก อากาศแบบนี้แหละจะทำให้เห็ดขึ้นมาอีก ยังมีดอกเล็กๆอยู่ที่เอาใบไม้ เอาดินกลบไว้เยอะเลยค่ะ หมดละ นี่แหละค่ะ หมดละ ไหนลองนับซิกี่ดอก 1 2 3 4 6 7 8อ้าว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 18 ดอกค่ะ วันนี้เก็บมาทั้งหมด 18 ดอก นี่แหละค่ะ เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆของคนแก่คนหนึ่งช่วงนี้ที่แปลกใจคือไม่มีผึ้งมาตอม ไม่มีผึ้งมาเก็บเกสรดอกไม้ มันแปลกมากๆค่ะ ไม่น่าเชื่อต้องรอดูในช่วงซัมเมอร์ดูสิ ถ้าผึ้งไม่มานี่ โหย อันตรายสำหรับการเป็นสิ่งไม่ดีสำหรับการขยายพันธุ์ของพันไม้นะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าพันไม้ต่างๆเนี่ย ผึ้งมีส่วนช่วยในการขยายพันไม้ค่ะ นี่แหละ <laughs> ถุงนี้ไม่ใช่ถุงสำหรับมาใส่เห็ดนะคะ <laughs> แต่ว่าเอามาใส่เห็ดมันสะดวกดีค่ะ ก็จะเดินไปอีกเรื่อยๆ จนเวลา 8 โมงตลาดฝรั่งจะเปิดแล้วจะไปซื้อของในตลาดฝรั่งค่ะ แต่ว่าเอาหมาน้อยเข้าไปไม่ได้นะคะ พอผูกไว้ข้างนอกเห่าตลอดเลย มันมีอะไรบ้างที่จะให้ดูตอนเนี้ยอยู่ตรงจุดนี้ นี่จะถอนเพราะว่ามันเป็น เนี่ยค่ะดูสิ ลิ้นปี่ผี ทำไมคนฝรั่งเขาชอบกินจังเลย ก็คงจะเหมือนพวกเราชอบกินผัก พอกลิ่นเขาก็จะคล้ายๆใบเตยหน่อยๆค่ะ มันจะมียาง พอเด็ดแล้วมันจะมียางอยู่ตรงเนี้ย นะคะ ก็จะมีกลิ่นคล้ายใบเตยหน่อยๆ และนอกจากนั้นเป็นดอกไม้ ซึ่งไม่แน่ใจว่าดอกไม้พวกนี้เป็นนั้นหรือเปล่าค่ะ เช็ดกางเกงนี่แหละ เป็น fireweed หรือเปล่า ต้องรอดูตอนเขาออกดอก แล้วตรงนั้นจะเป็นดอกที่เป็นดอกสีม่วงๆ ที่เป็นช่อๆ คล้ายลิลลี่ค่ะ พันไม้ทั้งนั้นตลอดแนวไปถึงนู่นค่ะ มีแต่ต้นไม้ ตอนที่นั่งอยู่เนี่ย ดีอย่างหนึ่งเช้าๆเนี่ยค่ะ ทำคลิปได้ดี ไม่มีเสียงมารบกวน พอสายๆ เสียงรบกวนจากก่อสร้างบ้าง จากคนที่ขับรถแล้วก็เปิดเพลงค่ะ หลุดอยู่เรื่อยเลย ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาฟังนะคะ ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็นกำลังใจ ขอบคุณจริงๆ แม้ไม่ได้เอาคลิปเก็บเห็ดลงให้ชมแล้ว ก็ยังเข้ามา แต่ถ้าอยากชมคลิปเก็บเห็ดจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ